นะครับเรามาทำสีท่อนะครับ อันดับแรกเราก็ใช้กระดาษทรายขัดก่อนถ้าใครมีน้ำยาลอกสีก็ใช้น้ำยาลอกสีได้ครับ แต่ผมใช้กระดาษทรายขัดไม่ได้ซื้อน้ำยาลอกสีมา ขัดเสร็จแล้วเราก็มาตากแดดให้แห้งครับให้แห้งสนิทเลย แล้วเราก็พ่นสี สีกันความร้อนนะครับ เดี๋ยวพ่นรอบแรกก่อนนะครับ เดี๋ยวถ่ายตอนพ่นเสร็จ รอบแรกเสร็จแล้วนะครับรอบแรกเราพ่นบางๆก่อน แล้วก็รออีกสักประมาณห้านาทีให้สีมันแห้งอีกชั้นหนึ่ง รอบสองก็มาพ่นใหม่ ผมจะพ่นประมาณสามสี่รอบครับ ให้มันหนาหน่อย ครับ อันนี้รอบแรกนะครับ เดี๋ยวมารอดู ตอนพ่นเสร็จเลยก็ได้ครับ รอบสองต่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดู ตอนรอบที่สี่เสร็จแล้วนะครับ พ่นรอบที่สี่แล้วนะครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอแห้งสองสามชั่วโมงแล้วก็จะเอาไปใส่ได้เลยครับ รอบสี่ก็ ไปทำด้าน โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูตอนใส่กับรถเลยครับ นี่เราก็พ่นสีเสร็จแล้วนะครับใส่แล้ว ก็จะประมาณนี้ครับ วอร์มเครื่องให้ท่อมันร้อนหน่อย